เลยนะครับ อันนี้นี่คือแบ่ง FC ใน TikTok 300 ทุกคนโคตรถูกนะผมโอ้โห300ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกที่นี่ที่เดียวอ่ะกดเลย กดเลย ไปกดในตะกร้า TikTok กดได้เลย300เฮ้ย <coughs> ทำไมมันหาง่วงอย่างนี้วะเนี่ย ไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ ไปกดกันได้เลยจ้ะ พยัญพรหมประสิทธิ์จ้ะ พยัญพรหมประสิทธิ์นะครับ สุดยอด คือผมไม่อยากขายแพงเอาตรงนะ ผมเปิดให้ในตะกร้า TikTok อะในราคาที่ทุกคนจับต้องได้300นะผม ถามว่าเมื่อก่อนผมขายกันเป็นพันนะครับผืนหนึ่งเนี่ยโอ้โห พิธีขนาดนี้ นะครับพิธีขนาดนี้พระเกจิอธิษฐานไม่รู้กี่รูปนะผมปลุกเสกกันแบบโอ้โห นะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทย นะครับ เนี่ยถ้าผมยกไปขายคนจีนนะเท่าไหร่เขาก็ซื้อเนี่ย ถ้ายกไปขายคนจีนนะคนจีนเหมาหมดอ่ะผมบอกให้เลยเนี่ยชุดเนี้ยถ้ายกไปขายคนจีนนะคนจีนเหมาหมดนะครับ เพราะคนจีนชอบมากๆเลยพรหมประสิทธิ์นะครับ เนี่ย เราก็มีเท่านี้แหละทุกคนนะครับเราก็มีเท่าที่แบ่งให้นะครับแบ่งกันเก็บนะครับคนละเล็กคนละน้อย แบ่งกันเอาไปเก็บนะครับผมเอาไปบูชานะครับมีอยู่เท่าๆนี้แหละนะครับไม่ได้มีเยอะแยะอะไรนะครับผม ก็มีให้เท่าที่มีเท่านี้แหละนะครับ พยัญพรหมประสิทธิ์ พรหมประสิทธิ์พรหมาจโลกา ทิปติสัมปติ พรหมประสิทธิ์ เนรมิตเรื่องมวลสาร อ่ะ สุดยอดบอกเลยว่าสุดปังกระมัง สุดปังสุดปัง อ่ะนี่นะครับ ที่ไลฟ์อื่นก็ไม่มีขายนะเพราะว่าคนอื่นไม่มีของนะครับผมเป็นผู้จัดสร้างผมมีเก็บเอาไว้นะครับ แล้วผมก็ไม่เคยเอามาขายนะครับเนี่ยมีนี่แหละเอามาแบ่งใน TikTok มีเอามาแบ่งใน TikTok นะครับแหวนไม่มีครับแหวนหมดแล้ว กดเลย กดเลย กดเลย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  ท้าวเวสกดได้ในตะกร้าโอกิวาลาอมูเลตช็อปได้เลยครับ ตะกร้าโอกิตะกร้าโอกิวาลาอามูเลตช็อปไปกดได้เลยตะกร้าโอกิวาลาอามูเลตช็อป ถูกมากเลยนะ นี่ผม ขายเพื่อนๆในราคา300นี่เสียดายนะถูกจริงนะทุกคน พิธีขนาดนี้ พิธีปลุกเสกใหญ่ นะพระเกจิคณาจารย์นะครับอธิษฐานจิตนะครับเยอะมากทุกคนเยอะมาก พระเกจิอาจารย์อธิษฐานจิตวัตถุมงคลรุ่นเนี้ยเยอะมากๆครับสุดๆไปเลย พระเกจิอธิษฐานจิตหลายรูป เบนกลับไปยัง ฮะ เบนละ เบนเสมียน วันนี้วันที่อะไร18 19ใช่พาราจับต้องได้ครับ ถูกเชื่อผมเถอะ300นี่ถ้าไม่ได้ซื้อตรงกับผู้จัดสร้างก็ไม่มีขายราคาเนี้ยนะครับผม อ่ะไม่ พอแล้วนะ เอาหมดเอาตะกร้าออกแล้วนะ เอาตะกร้าออกแล้วนะ ใช้ยา อัน3นาที ปักตะกร้า3นาทีเอาลงปักตะกร้า3นาทีเอาลงนะผม อัน10วิ พอละเก็บไว้ให้พันธมิตรขายบ้าง เฮ้ย อ่ะ มาจะให้ดูของดี วันนั้นผมรื้อตั้งนานผมหาไม่เจอผมมี ทีเด็ด นะ ทีเด็ดรายการที่ผมจะมาเปิดให้นะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ วันนั้นผมหาไปรอบนึงเดินหาทั่วเลยหาไม่เจอเว้ย วันนี้บทจะหาอีกก็หาไม่เจอไว้เอาเด็ อะไรวะเนี่ย โคตรงง วันนั้นเดินหาไปทีหนึ่งแล้วนะ วันนั้นเหมือนจะเจอ แต่พอวันนี้หาอีกทีไม่เจออีกแล้ว อะไร
รวดทำข้างหลัง
เฮ้ยหาไม่เจออีกแล้ว
หลับแล้วแต่
แป๊บหนึ่งนะทุกคน หาไม่เจออีกแล้วอะไรวะเนี่ยไปอยู่ไหนเนี่ย ไปอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย วันนั้นหาทีหนึ่งแล้ว วันนั้นอุตส่าห์หาเจอทีหนึ่งแล้ววันนี้หาไม่เจออีกแล้ว วันนั้นเจออยู่มีแค่ไม่กี่อันเองอะ อยู่ไหนหมด มีอยู่ไม่กี่อันเองอะ เฮ้ยวันนั้นผมหาผมเจออยู่ไม่แม้หายอีกแล้วทุกคน พระนาคปก นะครับ มงคลเทพประสิทธิ์ นะครับรุ่นนี้นะสวยแบบสวยทะลุมิติ แต่ว่า ตอนนั้นหาเจอ ตอนนี้หาไม่เจออีกแล้ว ตอนนั้นหาเจอตอนนี้หาไม่เจออีกแล้วทุกคน เล่นซ่อนแอบ ตอนนั้นหาเจอตอนนี้หาไม่เจออีกแล้ว
พี่อ่านคิดเลยไหมครับ
กินเลยก็ได้ ไปไหนวะ ทุกคน พอผมจะหยิบมาเปิดเนี่ย ผมหาไม่เจอประจำเลย เจอแล้วนี่ไง ฮ่าฮ่า มีแค่ถุงเดียวเท่านั้นนะจ๊ะมีแค่ถุงเดียวเท่านั้นมีแค่ถุงเดียวเท่านั้นนะ ถุงเดียวนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า <coughs>